ป้าแจมป้าแจมสวัสดีจ้า เอารถทัวร์มาลงให้น้องหน่อย น้องกำลังงงอยู่ตอนนี้ยอดคนเป็นศูนย์อยู่ป้าแจ่ม เมื่อกี้คุยกันสามสี่คนยอดคนก็ยังเป็นศูนย์อยู่ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ ค้างตึงอยู่ เอารถทัวร์มาส่งนะป้าแจ่มนะ ขอบคุณนะคะป้าแจม ทำค้างทำค้างเฮ็ดค้างผักปังป้าแจม หน้าฝนมันงาม มื้อนี้ระบบแปลกอยู่แม่นบ่น้องก็ บ่ได้สังเกตเดะ มันเป็นจั่งใดมันแปลกจั่งใดป้าแจม มันเป็นแปลกๆจั่งใดเบิ่งแหน่ยังเป็นศูนย์อยู่เดะทางเทิงน่ะ เมื่อกี้พี่แหลมมากับพี่แพทมาสามคนสี่คนคุยกันน่ะแหมยอดทางเทิงเป็นศูนย์ไหม แปลกๆอีกแล้วแม่นบ่ <laughs> แปลกเป็นระยะๆเนาะพี่ปลาทูนี่ เกิดอะไรขึ้น ของป้าแจ่มมาหลายบ่มื้อนี้ มันแปลกจั่งใดมาหลายบ่ ขึ้นเมื่อกี้มีคนสิบเอ็ดดวงตาลงมาดวงตาเดียว แต่ตอนลงได้ตั้งมืออ้าวเหรอ อา สิบเอ็ดนี่เท่ากับหมื่นเหรอมั้งสิบเอ็ดนี่เท่ากับพันหนึ่งร้อยหรือเปล่า โอ๊ย ของน้องอยู่แค่ศูนย์ป้าแจ่มเบิ่งดูห่า ศูนย์ขอหลออยู่นี่ ขึ้นสิบห้านาทีเฮ้ยขนาดสิบห้านาทีได้หมื่นกว่า โอ้สุดยอดน่ะ เอามาทางพี่แหน่เด้อเอามาทางพี่แหน่เด้อหอบมาทางพี่แหน่ หอบมาทางพี่แหน่จักหน่อย เออ นี่น่ะเบิ่งดูยังศูนย์ต่อยๆอยู่นี่ งั้นสิขึ้นจักสิบห้านาทีก็พอ สิบห้าสิบหกเนาะ จะลงลองเบิ่งดูว่ามันจะเป็นจั่งใด มันคือเป็นแบบนี้วันนี้ ป๊าด แต่แสดงว่าบ้านนี้ผ่านแล้วติป้าแจ่ม เพราะว่ารวมรวมยอดแล้วมันสองแสนปลายแล้วได้สามแสนแล้วได้ของเจ้านะ อ๋อ ไปหลายบ้านเป็นคือกัน เต็มบ้านมีดวงตาเดียว ของน้องเป็นศูนย์ <laughs> บ้านนี้เป็นศูนย์ <chuckles> อันบ้านน้ำตาลนี่ผ่านแล้วบ่ป้าแจ่ม เบิ่งยอดแล้วเป็นตาผ่านแล้วได้บ้านน้ำตาลนะ หอบมาพี่เด้อ หอบมาพี่แหน่เด้อ ตามกันมาเด้อ ตามป้าแจ่มมาทางพี่แหน่เด้อ <chuckles> อ๋อ ไปหลายบ้านเป็นคือกัน เออ มื้อนี้บ่ได้เลาะบ่ได้แว่นไส มื้อนี้ยากหลาย มีมื้อเช้านั้นขึ้นรอบหนึ่ง นั่งพักก็เลยขึ้นรอบหนึ่ง แค่สิบกว่านาที กิโลบ่ทันออกมาจ้ะ เอ้า กิโลยังบ่ทันออกติ คือออกช้าแท้ อันนี้จะมัก เอ้ บ้านนี้สมัครครบกระบวนการอยู่บ่ ปกติมันจะ ไอ้คิดกิโลออกมามื้อต่อมื้ออยู่เดะเนาะ บ้านนี้พี่ พี่แจ่ม ป้าแจ่มไอ้สมัครครบกระบวนการบ่ ครบทุกขั้นตอนไหม?